เริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับ 1 2 3 นะครับ 4 แล้วก็ 5 ดูนะครับ คนวันอาทิตย์ในช่วงนี้เป็นยังไงนะครับจักรพรรดินีเลยดีมเพชรนะครับ เป็นไพ่ดีของผู้หญิงเลยนะครับ ถ้าผู้ชายได้ก็คือช่วงนี้อเซาะผู้หญิงไว้นะครับ นารีอุปถัมภ์มาสิครับ ใบที่ 2 ขึ้นมา 7 ดาบใช้เงินเก่งเหมือนกันนะครับ ซื้อจับจ่ายใช้สอยนะครับช้อปปิ้งซื้อนู่นซื้อนี่ต้นเดือนอยู่นะครับ ก็เรียกว่าอาหารขนมนมเนยของกิน หรือในช่วงมื้อเที่ยงก็จะต้องทานอาหารอร่อยอร่อยนะครับ โดยเฉพาะบางคนคือแปลความหมายว่าร้านชื่อดังเลยนี่คือดีมเพชรเน้นอาหารเลยนะครับ ใบที่ 3 ครับ 3 ถ้วยไปกับเพื่อนฝูงคนรักความสุข ใบที่ 4 ครับ 6 ถ้วย รวมถึงเจอบุคคลเก่าๆที่เราเคยเจอเลย เคยรู้จักเคยสนิทสนม หรือว่าอาจจะมีเรื่องของกงกิ๊กกิ๊กกักอะไรตัวนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ใบที่ 5 2 ไม้เท้า ช่วงนี้จับจ่ายใช้สอยคล่องซื้อความสุขความสวยความงาม หรือแปลความหมายว่าผู้ชายก็อาจจะเรียกว่ามีเรื่องของสังสรรค์มีเรื่องของความสุข เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์ในช่วงนี้เรียกว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ใช้เงินซื้อความสุขบางคนช้อปปิ้งเสื้อผ้าหน้าผมเสร็จนะครับ ไปจัดเต็มร้านเสริมสวยเครื่องสำอางส่วนผู้ชายก็อาจจะเกี่ยวข้องกับรถยานพาหนะเครื่องแต่งรถเครื่องแต่งเครื่องเสียงอะไรต่างๆ นี่เขาเรียกว่าความสุขของคนวันอาทิตย์ใช้เงินเก่งนะครับ ระวังเรื่องกิ๊กกักด้วยนะครับอ่ะมาดูนะครับ วันจันทร์นะครับ เป็นอย่างไรคนวันจันทร์นะครับ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ดูนะครับ ใบแรกขึ้นมา 4 ไม้เท้าก่อสร้างร่างตัวมีความเป็นบึกแผ่นนะครับ จะทำอะไรในช่วงนี้ก็จริงจังไปหมดคิงดาบกล้าหาญรับปากรับคำคำมั่นคำสัญญาจะต้องทำให้ได้หน้าที่การงานใบที่3นะครับ5ไม้เท้าทำงานเยอะ แต่ก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จ ใบที่4นะครับ The World มีโชคมีลาภอยู่นะครับ ผลงานออกมาดีการตั้งใจทำอะไรได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ใบที่ 5 2ไม้เท้ามีดวงโกอินเตอร์ด้วยนะ เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือจะได้รับข่าวคราวนะครับ คนเดินทางมาหา มีโชคมีลาภอยู่นะครับ ด้านความรักก็แปลความหมายว่ามีความสุขนะครับอ่ะมาดูคนวันอังคารในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ดูนะครับ ใบแรกขึ้นมา 3 เหรียญได้เงินได้ทองครับ จะพูดจะคุยจะติดต่อในเรื่องของการพูดการเจรจานำโชคลาภมาให้ ใบที่ 2 ครับ 4 ดาบต้องระวังสุขภาพไว้บ้างนะครับ ปวดขาปวดเมื่อยนะครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อหลัง หรือว่าอยากจะไปสปา ใบที่3นะครับราชาถ้วยมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีคอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลนะครับอัศวินถ้วย Magician จะมีดวงการงานจากพรสวรรค์หรือการพูดการเจรจาเพราะฉะนั้นคนวันอังคารที่มีความสามารถพิเศษทำตรงนี้นะออกมาใช้ซะนะครับเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามหรือแม้กระทั่งหมอดูเพราะ Magician คือไพ่ผู้หยั่งรู้นะครับหาเงินได้ตลอดใช้เก่งตลอดเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูวันพุธในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ1 2 3 4 แล้วก็ 5 ครับคนวันพุธในช่วงนี้ครับดมโปรเลยจริงจังเข้มแข็งมีความมุ่งมั่นก้าวดาบสุขภาพต้องระวังเกี่ยวข้องกับเจ็บคอปวดหัวเป็นไมเกรนสายตรงสายตาก็ต้องระวังไว้มีโอกาสไปงานอวมงคลอยู่ด้วยนะครับอัศวินเหรียญแล้วก็สามไม้เท้ามีโอกาสหักเหเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานในช่วงนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ชักชวนไปทำนู่นทำนี่ติดต่อพูดคุยหรือเก็งกำไรอะไรต่างๆต้องรอบคอบเป็นพิเศษมันมีขึ้นมีลงมีได้แล้วก็มีเสียในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องรอบคอบไว้ที่สุดนะครับอ่ะมาดูคนวันพฤหัสเป็นอย่างไรนะครับ5ใบนะครับ1 2 3 4 แล้วก็5ดูครับคนวันพฤหัสช่วงนี้ดวงเดินทางไกลอีกแล้วชีพจรรองเท้านะครับเกี่ยวข้องกับการงานการเงินนะครับดมเพลิกเข้มแข็งแต่เดินทางไกลยังไงแล้วแต่ประสบความสำเร็จต่างประเทศได้ด้วยนะครับเดอะสตาร์มีชื่อเสียงจะทำอะไรแล้วแต่มีผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมรวมถึงความรักใครที่มีเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างประเทศในช่วงนี้จะเกี่ยวข้องนะครับ9ดาบอัศวินถ้วยแต่ในเรื่องของคนที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยต้องระวังสักนิดนึงมีปากมีเสียงโดยเฉพาะพี่น้องบ้างหรือคนรักที่แปลความหมายว่าหึงหวงได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาใจใส่นะครับด้านสุขภาพต้องเกี่ยวข้องกับเสมหะเจ็บคอหรือว่าระบบทางเดินหายใจมาดูคนวันศุกร์ครับว่าเป็นอย่างไร 5 ใบนะครับ1 2 3 4 แล้วก็ 5 คนวันศุกร์ครับโอ้โหได้เงินได้ทองครับหยิบจับอะไรพวกนี้เปิดร้านแต่เช้าๆเลยนะครับใครจะทำกิจการอะไรช่วงนี้ได้เงินใหญ่นะครับใบที่2ขึ้นมาโอ้โหราชินีเหรียญอีกเงินทองเข้ามาตลอดจะเก็งกำไรจะติดต่อจะพูดคุยซื้อขายแลกเปลี่ยนที่ของที่มีราคาไม่ว่าจะเป็นที่ดินก็ได้ The World โอ้โหมีโชคมีลาภนะครับใบที่4 2ไม้เท้าเจ้าชายดาบเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางกระทันหันแต่จะทำอะไรต้องมีคนคอยช่วยเหลือมากกว่า1คนนะครับดวงความรักระวังแง่งอนหรือว่าด้านอารมณ์ความรู้สึกอาจจะเป็นห่วงก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของปากเสียงหรือการทะเลาะขัดแย้งอะไรแต่ยังไงแน่ๆคนวันศุกร์ได้เงินได้ทองเยอะในช่วงนี้อ่ะมาดูคนวันเสาร์ว่าเป็นยังไงครับ 2 3 4 แล้วก็ 5 ครับดูนะครับคนวันเสาร์ครับ8ดาบเลยในช่วงนี้ต้องระวังนะครับอารมณ์คำพูดการเจรจาปากเสียงการขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้น8ดาบต้องรอบคอบที่สุดนะครับใบที่2ครับ The Lover ด้านความรักก็ยังแปลความหมายว่าถูกเพ่งเล็งหรือว่าถูกในเรื่องของการไม่ไว้วางใจหรือระแวงอยู่นะครับใบที่3 2ดาบ Communication การติดต่อสื่อสารโทรศัพท์ Facebook หรือว่า อะไรที่เกี่ยวข้องกับ IT นะครับต้องรอบคอบนะครับใบที่4ครับ The Fool และ2ถ้วยแต่ยังไงแล้วแต่มี2ถ้วยกับ The Fool ก็จะมีการขัดแย้งยังไงแล้วแต่ถ้าเกี่ยวข้องกับการปล่อยวางไม่คิดมากไม่จุกจิกก็แก้ไขได้สำหรับใครเขาเรียกว่าความรักแบบตบจูบตบจูบมีปัญหาการขัดแย้งแต่ก็ง้อกันสักนิดหนึ่งก็เอาใจใส่หรือว่ามีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปในสถานที่เกี่ยวข้องกับติดน้ำติดทะเลนะครับเพราะว่าไพ่ The Fool คือสถานที่ท่องเที่ยวความสุขใจ2ถ้วยนะครับคนโสดดีอย่างหนึ่งครับจะมีคนมีตำหนิพ่อไม้แม่ไม้เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ใช้เยอะมากๆนะครับแต่ก็ฝากอารมณ์ไว้นะขึ้นขึ้นลงลงในช่วงนี้คนวันเสาร์ระงับทางด้านนี้ด้วยคำพูดคำเจรจาเพราะว่า8ดาบนะครับมันเกี่ยวข้องกับปากเสียงได้ถ้าไม่มีสิ่งยั่วยุไม่จี้จุดไม่มีอะไรแต่ถ้าจี้จุดปุ๊บง้อให้ไวนะครับโกรธง่ายหายเร็วนะครับ นี่ครับ คำทำนายของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมของวันพุธนะครับที่5กรกฎาคม2560